แม่ต้องพรวนแบบนี้บ่คะพรวนให้พรวนให้ดินเขาแบบนี้แม่นบ่คะนี่แต่ทางนี้งามๆเนาะค่ะ ให้ดินมันร่วนแม่นบ่คะ
ดินมันโน้นดี มันก็เลยงามครับ
อืม ว่าแต่ว่าดินดีเด้อค่ะนี่หนูเบิ่งอยู่
พรวนพรวนเอาหญ้า
อืม
ใส่
หญ้ามันหกโพด
ฝุ่นน่ะแหละ
อ๋อเอาขี้งัวมาใส่เอาฝุ่นมาใส่
ได้ได้ฝุ่นนั่นนั่น นั่นละมาจากกัน กรมเกษตรนั่นละปุ๋ยหมัก
อืม
นี่หยังนั่น
เหม็นๆอยู่นี่
<laughs>
ปุ๋ยนั่นน่ะปุ๋ยอัน
อยู่ในเฮ็ดเองแม่นบ่คะ
บ่อันกรมวิชาการเกษตรเพิ่นแจกมานั่นแหม
ปุ๋ยเติมอากาศนั่นติ
นั่นปุ๋ยหยังบุนั่นเป็นปุ๋ยเกลืออากาศอิหยังขึ้นเหม็น
ปุ๋ยขี้เกียจ
อืมเอามาใส่บ่คะมันงามบ่บาดนี้
มันก็สิใส่
ก็ มอเตอร์ไซค์ได้ สามสี่มื้อ แตกแตกดีอยู่
อืม อ๋อแม่นบ่คะ
ค่ะ นะ
หนูคิดว่าอั่นถ้า
มื้อนี้ได้ ห้ากิโลเก็บเบิดป่านี่
อืม โอ้ห้ากิโลโอ้ก็ดีเด้อเนาะค่ะเนาะ
จ้ะได้เงินพันน่ะล่ะ
โอ้ก็ดี
แต่ว่าสามสี่มื้อค่อยได้แต่กี้โอ้ย
ได้ได้หลายติแม่ได้ซุมื้อ
โอ้ยได้ซุมื้อมันออกใหม่ๆเนาะ
อืม
แม่ก็มันคือหยัง
อันนี้มันเป็นนำหยังคะที่มันบอกน้อยลงนี่ คิดว่า
มันต้นมันแก่
อ๋อต้น
ถ้าผักหวานสาวก็ออกดี
อืม
ถ้าเก็บปีที่สี่นี่ออกดี
อืม เราต้องบำรุงทางดินไปหลายหลายแม่นบ่คะเราจั่งสิได้หลาย
จ้ะ จ้ะ
อืม
อันเทิงน้ำก็บ่ค่อยได้หด
โอ้ต้อง
พ่อเลาก็บ่มีเวลา
ต้องให้ได้ให้น้ำหลายหลายเนาะ
จ้ะไสสิแล่นผ้าป่าบัดนี้แม่มาเฮ็ดเอาเอง
โอ้
ไปแล่นผ้าป่าเดี๋ยวสิยากนำไทบ้านอีก
อืม งานกิจกรรม
ค่ะเจ้าของก็เลยมาเฮ็ดเองตั่ว
ส่วนรวม <laughs> อ๋อขยันนะ
เอาต้นนี้ก็ได้